พุทธธรรมคลายทุกข์มาเช้าของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2560 ณ พุทธอุทยานภูสวรรค์ เราทั้งหลาย ต่างก็ภาวนา เพื่อที่จะรอ สดับฟังธรรม จากองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ข้าพระพุทธเจ้า ก็หลับตาภาวนา จิตน้อมนึกขึ้นมาว่า ในวันนี้ จะทูลถามธรรม อะไรกับพระองค์ท่านดีนะ ก็นึกในใจไป ภาวนาไป จนสักพักหนึ่ง เกิดแสงสว่าง ที่สว่างรุ่งเรือง ดุจดวงอาทิตย์ ส่องแสงสว่างประกายเจิดจ้า มาที่ตัว ของข้าพเจ้า พร้อมทั้ง กล่าวกับข้าพระพุทธเจ้า ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การทำอะไรสักสิ่ง หรือสักอย่างหนึ่ง ก็ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ลูกเอ๋ย ความมุ่งมั่นตั้งใจนั้น ต้องมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหน ประมาณไหน จึงถือว่า ใช้ได้ จึงถือว่า ไม่ตรึงไป ไม่หย่อนไป ถ้าตั้งใจ มุ่งมั่นเกินไป ก็จะกลายเป็นความทุกข์ กลายเป็นตัณหา คือความอยาก กลายเป็นความลุ่มหลง เพราะทำไม่ถูก เพราะว่ามุ่งมั่นตั้งใจ มากเกินไป ถ้าเกิดว่า มุ่งมั่นตั้งใจน้อยไป ก็สักว่าทำ สักว่าตั้งใจ แต่ก็ไม่มีความพยายามมากพอ ที่จะทำให้ได้ ให้สำเร็จ พระยาธรรมเอ่ย ถ้าทำเช่นนั้น ก็คงจะ ไม่มีโอกาส ที่จะถึงจุดมุ่งหมาย เพราะว่าตน ทำไปเล่นไป เหมือนถังน้ำ ที่เก็บน้ำแต่มีรูรั่ว เหมือนหลังคา ที่จะคลุมแดดคลุมฝน แต่มีรูรั่ว ก็เลยใช้ไม่ได้ ยามที่จะใช้งาน อย่างแท้จริง พระยาธรรมเอ่ย การที่จะตั้งใจ มุ่งมั่น ที่จะทำความดีสักสิ่งหนึ่ง หรือว่าที่จะไปพระนิพพาน ที่จะตั้งใจ ให้ดับความทุกข์ในตนให้ได้ ควรจะทำเช่นไร ลูกพอจะรู้ พอจะอธิบาย ได้หรือเปล่า เพราะอย่างน้อย ก็จะได้รู้ว่า คนที่จะนำทางบุคคลผู้อื่น ให้พ้นทุกข์ได้นั้น มีความรู้ ความคิดความเข้าใจในธรรม มากน้อยแค่ไหนไงลูก
เจ้าค่ะ แต่ลูกจะ พิจารณาธรรมแล้วตอบ ตามที่ลูกเข้าใจนะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ ความคิดและความเข้าใจของลูกนั้น ลูกเข้าใจว่าการที่เราจะมุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรสักสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จ เราก็ควรจะทำ ตามกำลังของเรา ที่มีอยู่ ตามเหตุปัจจัย ที่มี ในณตอนนั้นนะเจ้าค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาส ที่จะทำความดีโดยการทำทานมาก เราก็ทำมากตามกำลังของเรา อย่าไปดิ้นรนขวนขวาย เพื่อที่จะให้มากเกินกำลัง มันจะตีกลับมาในภายหลัง มันจะเหมือน เชือกที่ตรึงเกินไป มันจะขาด เมื่อขาดแล้ว ผูกเอาไว้ก็จะเป็นปม มันก็จะไม่สวย มันก็จะทำได้ไม่สำเร็จนะเจ้าค่ะ ทุกสิ่งและทุกอย่าง ควรทำตามเหตุและปัจจัย ตามกำลังที่มีอยู่ เช่น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปบวช ทีนี้เราก็พอหาเวลาได้บ้าง 10 วัน 20 วัน เราก็ไปตามเวลาที่เราพอจะทำได้นั้น แล้วถ้าพิจารณาแล้ว เราก็สามารถต่อได้โดยไม่ตึงเกินไป เราก็ต่อไป ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆ เราก็ต้องพิจารณาตัดสินที่ตัวของเราเอง ให้เป็นสายกลางให้มากที่สุด การที่เราจะทำความดีใดๆก็ตาม เราต้องรู้กำลังของเราเอง ว่าเราพอจะทำได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราพอจะทำได้ เราก็ทำไปและทำให้ดีที่สุด เมื่อเราทำได้เช่นนั้นแล้ว ก็ควรที่จะพยายามฝึกตนเช่น ถ้าเกิดเรารักษาศีลได้5ข้อแล้ว ต่อไปเราก็ลองสมาทานศีล8แล้วก็รักษาศีล8เป็นระยะระยะ เท่าที่เราจะทำได้ เมื่อเราทำได้ดีแล้ว เราก็ขยับขึ้นไปเป็นรักษาศีล8ตลอดอย่างบริสุทธิ์ และเราก็จงทำให้ดี เช่นนี้เป็นต้นนะเจ้าค่ะ การที่เราจะทำความดี การที่เราจะประพฤติความดีภายนอกหรือภายในจิตใจ เรานั้นก็ต้องรู้ผ่อนสั้นผ่อนยาว ดูกำลังของเรา เหมือนกันกับการขับรถ ถ้าที่ตรงไหนที่ถนนโล่งว่างและดี เราก็ขับไวหน่อย ที่ตรงไหนมีผู้คน เราก็ต้องขับเบาหน่อย ถนนไม่ดี เราก็ผ่อนตาม พอที่จะขับไว ก็ขับไปไว ตามเหตุนั้นๆ พอที่จะขับเบาๆ เราก็ต้องขับเบา อุบัติเหตุจึงจะไม่เกิดขึ้นกับเราบ่อย หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราเลย เพราะว่าเรารู้และระมัดระวังเป็นอย่างดี การที่เราจะสร้างความดีทุกอย่าง ก็ควรที่จะเป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะ ควรที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้กำลังตน ควรที่จะมีสติมีปัญญา รู้หลบรู้หลีก รู้ในสิ่งที่ตนทำ ไม่ทำให้ตนนั้นเป็นทุกข์จนเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนจนไปไหนไม่ได้ แบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้ว พระยาธรรมเอ่ย แล้วเธอนั้นมีเคล็ดลับอะไรในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อที่จะได้ให้ผลอย่างดีให้ผลตลอดเวลา ลูกนั้นทำแบบไหน ยังไง สั่งสมความดีแบบไหน แบบไม่ตรึงไม่หย่อน แต่เก็บเกี่ยวได้ตลอดนะลูก
การที่เราจะปฏิบัติให้ได้ผล การที่เรานั้นจะทำให้เราได้ปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ให้เราจงระลึกรู้ไว้ว่า ทุกสิ่งและทุกอย่างบนโลกนี้ สามารถให้ทำกับเรา และเราสามารถปฏิบัติได้ในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเดิน นั่ง นอน จะกิน จะทำอะไรอยู่ เราก็สามารถปฏิบัติได้ทั้งนั้น พูดก็ปฏิบัติได้ตอนพูด หากเราพิจารณาเห็นสภาวธรรมในการพูดนั้น แม้ว่าเรานั้นจะขับถ่ายอยู่ในห้องน้ำ ก็ยังสามารถพิจารณาธรรมได้ตลอด ถ้าเกิดว่าเรานั้นไม่ทิ้งการปฏิบัติ เพียงแต่เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของการปฏิบัติได้ ในทุกรูปแบบ ทุกสิ่งและทุกอย่าง ตลอดเวลา โดยที่ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาแล้วค่อยพิจารณา ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตอนที่ไปนั่งสวดมนต์แล้วค่อยปฏิบัติ ไม่จำเป็น ที่จะต้องเดินจงกรมแล้วค่อยปฏิบัติ เราสามารถ ปฏิบัติได้อยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เรากำลังทำหน้าที่ของพ่อ ของแม่ ของลูก ทำหน้าที่ที่ดีของพี่ของน้อง ทำหน้าที่ที่ดีของสังคม ทำหน้าที่ที่ดีในหน้าที่นั้นๆที่เราเป็นอยู่ เราก็สามารถที่จะพิจารณาทำได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าเรากำลังทำกับข้าวถูพื้น กวาดบ้านซักผ้ารีดผ้า ทำอะไรก็ตาม เราก็สามารถปฏิบัติได้อยู่ตลอดเวลาเจ้าค่ะ ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เวลาผ่านไป หนูจะใช้เวลาของการปฏิบัติโดยการพิจารณา อยู่ตลอดว่า เราทำสิ่งนี้มีผลดีเช่นไรผลเสียเช่นไร ดีและเสียนั้นเกิดผลอะไรกลับคืนมา เราต้องทำแบบไหนดีมีจริงไหม ไม่ดีมีจริงหรือเปล่า ผิดหรือว่ามันถูก ถูกเพราะอะไร ผิดเพราะอะไร ถูกและผิดนั้นมันอยู่ตรงไหน มันมีจริงหรือเปล่า ทุกสิ่งและทุกอย่างเราต้องเอามาพิจารณาตลอดเจ้าค่ะ เราปฏิบัติทุกอิริยาบถ ทุกการกระทำ เราพิจารณา ก็คือการปฏิบัติ เรานั้นกำลังเติมปัญญาให้กับเรา เรานั่งมาที่ไหนเราก็สามารถ ระลึกนึกถึงองค์พระพุทธเจ้าคุณงามความดีของพระองค์ นึกถึงความดีสิ่งที่ดี ภาวนาได้ แม้จะ5 นาที 10 นาที เราถ้าทำเช่นนี้ ก็จะเป็นเคล็ดลับในการเก็บเกี่ยวบุญ เก็บเกี่ยวความดี โดยที่เราไม่ต้องตั้งท่ารอว่าเมื่อไหร่จะไปทำความดี นะเจ้าค่ะ และการกระทำเช่นนี้ ก็ยังทำให้เรารู้ผ่อนสั้นยาวในการทำความดีอีกด้วยนะเจ้าค่ะ เราไม่ต้องไปตึงว่าจะต้องนั่งสมาธิเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมง จนทำให้เราเป็นทุกข์ เราไม่ต้องไปตึงว่าจะต้อง นั่งสวดมนต์เท่านั้นเท่านี้ชั่วโมง ไม่จำเป็นต้องเก็บความดีในแบบนั้นโดยเป๊ะทั้งหมดก็ได้ เพราะอาจฝืนและทำให้เราเป็นทุกข์ เพียงแต่เรารู้จักปฏิบัติในทุกอิริยาบถ สวดมนต์ก็ ระลึกนึกถึงสิ่งที่ดีปฏิบัติไป เราจะไม่สวดมนต์เราก็นึกถึงกรรมฐานนึกถึงองค์พระพุทธเจ้านึกถึงสิ่งที่ดี ภาวนาไปพิจารณาไป เราก็สามารถปฏิบัติเก็บเกี่ยวความดีได้ตลอดเวลา โดยที่เรานั้น ไม่ต้องคิดว่าตึงไปหย่อนไป คนที่ฉลาดเขาจะไม่รอเวลาที่จะปฏิบัติเลย เขาจะ ไม่รู้สึกว่ามันตึงเกินไปกับการปฏิบัติของเขา เพราะเขาเปลี่ยนอิริยาบถในการปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ถ้านั่งสมาธิจะ2 ชั่วโมง ก็อาจจะตึงไป อาจจะเป็นการฝืนไป นั่งได้ครึ่งชั่วโมง อีกชั่วโมงครึ่งฟุ้งทั้งนั้นเลย สรุปแล้วตั้งใจว่าจะทำ2 ชั่วโมง ก็ทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจ สรุปแล้วก็คิดว่าโอ้ยนั่งตั้ง2 ชั่วโมงแล้ว ไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไร ทีนี้ก็เลยวางการทำสมาธิแล้วไปทำอย่างอื่นไป กลายเป็นเสียเวลา แต่ถ้าคนที่เขามีปัญญานะเจ้าค่ะ เขาจะนั่งสมาธิไป นั่งได้เท่าไหร่ก็นั่งไป พยายามแล้วสงบไหม สงบถึงครึ่งชั่วโมง ลุกขึ้น ไม่สงบแล้วฟุ้งแล้วใช่ไหม ลุกขึ้น เดินจงกรม เดินไปเดินมา มีความสงบไหม ถ้าสงบก็เดินไปจนกว่าจะหมดสงบนั่นแหละ ถ้าไม่สงบ เราก็ไปถูพื้นกวาดพื้นไป มือทำไปสิแต่ใจก็ทำสมาธิไป ทำจิตทำใจให้สงบพิจารณาเห็นเหตุที่เราถูพื้นนั่นแหละ ว่ามันเป็นยังไง อธิษฐานไปสิ ถูพื้นนี้ขอให้ถูกิเลสตัณหาในตนให้หายไป เราก็นึกไป คนเราก็มีจิตที่สกปรกฝุ่นจะปนเปื้อนทุกวันหากเราเช็ดถูทุกวันอย่างน้อยมันก็สะอาดการปฏิบัติไม่ควรหยุด ทำเพราะว่ากิเลสและตัณหาคอยส่งคลื่นกระแสมาปกคลุมตลอดเราต้องคอยเช็ดคอยถูให้มันสะอาดอยู่เสมอ เราจะเป็น พื้นที่สะอาดเราจะเป็นดวงจิตที่สะอาดปราศจากกิเลสตัณหา เราก็ท่องไปท่องไปท่องไป หากว่าเราไม่เคยเช็ดถูกิเลสตัณหาในเราไม่เคยขจัดปัดเป่าเลย สงสัยจิตของเราคงจะเหมือนพื้นพวกนี้ถ้าไม่มีคนถูเลยสัก10 วันมันคงจะ มีความสกปรกหนาทึบ โอ้ดวงจิตของเรานี้ไม่ได้ชำระล้างกิเลสตัณหามาเป็นร้อยเป็นพันปีมาเป็นแสนเป็นล้านปีโอ้สงสัยกิเลสตัณหาคงจะหนาทึบเนาะ มันหนาทึบแล้ว เราจะทำยังไงโอ้มันก็เป็นธรรมดาของมันนั่นแหละ ที่มันจะถูยากหน่อยเพราะว่ามันถูกเคลือบหนามาเป็นล้านปีแล้ว เราก็ค่อยถูไปอย่าไปเร่งมันเลยเพราะว่าเราเคลือบหนามานานแต่จะไม่ เว้นการ ถูจะไม่หยุดถูจะทำความดีต่อไป เราถูพื้นเราก็พิจารณาไปแบบนี้แหละนะ เราทำทุกสิ่งและทุกอย่าง เราเปลี่ยนอิริยาบถแต่เราไม่หยุดการพิจารณา สรุปแล้วเวลาผ่านไป4 ชั่วโมง เราก็ยังทำสมาธิได้อยู่ปฏิบัติได้อยู่ทั้ง4 ชั่วโมงนั้นโดยไม่ตึงไปไม่ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์กับการปฏิบัติไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาไม่ทำให้เรา เสียเวลาทิ้งเวลาไปเปล่าๆ แต่นี้นะเจ้าค่ะ การที่หนูปฏิบัติ หนูก็จะเก็บเกี่ยวบุญเก็บเกี่ยว ความดีสั่งสมไว้เช่นนี้ แต่ละวันแต่ละวัน เราก็จะไม่เสียเวลาไปเลย แม้แต่การที่เวลาที่เรานั้น มีจิตที่ เหมือนโดนเชื้อกิเลสกินเช่นอาจจะหงุดหงิดอาจจะ จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่อยู่เป็นสุข เราก็ยังต้องดูความฟุ้งซ่านนั้นให้เป็นธรรมะ มันฟุ้งซ่านทำไมนะ นี่แหละนะพระพุทธองค์สอนว่าฟุ้งซ่านแล้วมันจะเป็นทุกข์มันเป็นคลื่นคล้ายคลึงกันกับว่ามันทุกข์มัน คลุมเราเอาไว้ มองหาคลื่นที่สงบของพระพุทธองค์ดีกว่าว่าอยู่ตรงไหน เราก็โน้มจิตไปถึงความสงบ แล้วเราก็ข่มตัวเองให้หยุดอยู่ในความสงบแล้วก็ดึงมาพิจารณาไปพิจารณาไป การที่เรากำลังหงุดหงิดโมโหกำลังมีกิเลสมีตัณหา เราก็ยังสามารถเอากิเลสตัณหานั้นมาพิจารณา ทำให้เรา ได้สั่งสมความดีสั่งสมบารมีสั่งสมการปฏิบัติเก็บเกี่ยว ทุกเม็ดทุกหยดไม่ให้ตกหายไปไหนเลย ตลอดเวลาเราก็ได้ปฏิบัติตลอด นั่นแหละเจ้าค่ะคือประสบการณ์จากการเก็บเกี่ยวบุญคือความคิดที่หนูคิดว่ามันไม่ทำให้เราตึงในการปฏิบัติไม่ทำให้เราหย่อนในการปฏิบัติเพราะว่าเราเอาดีตามกำลังเอาดีทุกอิริยาบถ เอาดีทุกสถานการณ์ มันก็จะทำให้เรา ได้สิ่งที่ดีแม้แต่ตอนคิดชั่วเราก็ยังเอาความดีนั้นเข้าไปเกี่ยวความชั่วขึ้นมาให้เป็นปัญญาให้กับเรา เราก็จะสามารถสั่งสมบารมีได้มากเจ้าค่ะ
ดีแล้วพระยาธรรมเอ๋ย เข้าใจ และรู้ตามความเป็นจริงเช่นนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้ จงทำไป ทำต่อไปลูก แล้วก็พาคนอื่น เขาทำแบบที่ลูกทำด้วยก็แล้วกัน เพราะก็ถือว่าเป็นการสั่งสมความดี ที่ดี พอใช้ได้ ก็มันทำไป เพราะไม่เสียโอกาสไม่ทิ้งโอกาส ลูกทั้งหลายเอ๋ย การประพฤติปฏิบัตินะลูก ก็เหมือนที่พระยาธรรมกล่าวมานั่นแหละลูก จงทำในทุกอิริยาบถ จงทำในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผ่านหูผ่านตา ให้มันเป็น กรรมฐานให้มันเป็นการพิจารณาเติมปัญญา ให้เห็นเหตุของการเกิดและการดับให้มีสมาธิ อยู่ตลอด แล้วลูกทั้งหลาย ก็จะเก็บเกี่ยวความดีได้ตลอดเวลา ไม่ว่าลูกนั้นจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ไม่ว่าลูกนั้นจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ลูกจะสามารถได้ความดีในทุกที่ทุกแห่งหนทุกอิริยาบถทุกกาลเวลา เมื่อคนเรานั้น เติมความดีได้ตลอด แม้จะค่อยๆหยดทีละหยดสองหยด แต่ไม่เคยหยุดหยดเลย องค์น้ำนั้นย่อมเต็มได้ลูก ฉะนั้น ก็ให้ตั้งใจ พากันประพฤติปฏิบัติ เปลี่ยนแปลงการปฏิบัติตามอิริยาบถ ไม่ต้องรออะไร ไม่ต้องไปตรึงยึดกับการนั่ง การยืน หรือว่าเดิน อย่างเดียว จนทำให้ตรึงเครียด จนทำให้เป็นทุกข์ จนทำให้ไม่สงบ เราสามารถเปลี่ยนแปลงอิริยาบถของเรา เพื่อให้เราปฏิบัติได้ ให้จิตสงบให้เกิดปัญญาอยู่ตลอดเวลา ทำเช่นนั้นล่ะลูกเอ๋ย ลูกก็จะสามารถประสบพบกับความสำเร็จได้
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาให้ลูกลองทดสอบปัญญาและบอกเคล็ดลับการปฏิบัติให้แก่บุคคลผู้อื่นเพื่อปฏิบัติตามกราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่สอนลูกทุกอย่างให้ลูกรู้จักการปฏิบัติเจ้าค่ะสาธุ